อ่ะจะมาพูดวันนี้คือเรื่องยุง กูว่า พวกมึงไม่ฟังหรอกอ่ะว่าง่ายๆยุงคืออะไรนะครับผม ยุงเป็นแมลงที่พบได้ทั่วโลกแต่พบมากในเขตร้อนและเขตอบอุ่นนะครับ โดยปกติ ยุงมันจะเป็นลูกน้ำจำนวนมากนะครับจะแดกพวกแบคทีเรียโปรโตซัวยีนสาหร่ายและพืชน้ำที่มีขนาดเล็ก ยุงตัวเมียกินน้ำหวานและเลือดเป็นอาหารส่วนตัวผู้มักจะกินน้ำหวานจากดอกไม้ไอ้เหี้ย ยุงตัวเมียกูไม่เคยเห็นแม่งแดกน้ำหวานเลยนะครับผมแม่งแดกแต่เลือดกูไอ้เหี้ยขนาดกูเอากันยากันยุงมาจุด มาพ่นใส่ห้องกู แม่งก็ยังแดกกูอ่ะเริ่มออกทะเลแกอ่ะกลับมาที่ยุงก่อนนะครับผม ยุงยังเป็นแมลงที่เป็นพาหะเป็นเชื้อโรคนะครับผม แม่งอันดับต้นๆเลยมาแน่โรคที่มึงจะโดนยุงกัดคือไข้เลือดออกนะครับและยุงแม่งมีสายพันธุ์เยอะเหี้ยๆนะครับแม่งมี 3,450 ชนิดนะครับแค่ประเทศไทยแม่งมี 412 ชนิดแล้วนะครับผม เอาล่ะก่อนที่ช่องนี้มันจะกลายเป็นช่อง วิทยาศาสตร์น่ารู้เกินไปเรามาพูดปัญหาชีวิตเกี่ยวกับกูนี่แหละที่โดนยุงแดก นะครับผมทำคลิปนี้มาไม่ได้มีเหี้ยอะไรหรอก มันระบายเกี่ยวกับยุงเนี่ยตอนกูนั่งทำคลิปอยู่เนี่ยแม่งก็แดกกูจังเลย กูระเบื่อชิบหายเกี่ยวกับยุงนะครับผม ผมรู้ทุกบ้านทุก ประเทศทุกจังหวัด ต่างประเทศแม่งต้องมียุง ยุงจะยุงเหี้ยก็แล้วแต่จะสายพันธุ์หัวควยก็แล้วแต่นะครับผม นั่นแหละ บางที ยุงมันก็มึงไม่น่าเกิดมาทำเหี้ยอะไรนะครับผมเป็นสิ่งมีชีวิตที่แม่งน่ารำคาญพอๆกับแมงวัน นั่นแหละ แดกเลือดกูไปก็ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์เสร็จ7วันมึงก็ตาย วิวัฒนาการอุบาทเขาเรียกว่าวงจรอุบาทนะครับผม นั่นแหละถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวจะมีภาพแปะประกอบให้นั่นแหละ นะครับผม อ๋อ ยุง ยุงยุงยุงอะไรดีวะบ่นอะไรดีกับยุงดีไม่รู้คิดไม่ออกแล้วช่างแม่งแล้วกันชีวิตอินดี้นั่นแหละ ว่าง่ายนะครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนะครับว่าคอมผมอะเล่น Far Cry 6ไหวไหม ตอบเลยนะครับว่าเล่นไหวครับ สามารถรีวิวให้ดูได้นะครับ แต่ปัญหาหนึ่งที่มันติดอยู่นะครับ ไม่มีตังค์ครับผม ไม่มีตังค์ เดือนหน้าจะซื้อ Elden Ring แล้วครับ จะไปตีบอสแล้วครับ จะเป็น Dark Souls Style แล้วนะครับ อ่ะ ตอบเอาไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องถามอีก ผมไม่ได้บอกว่ารำคาญอะไรนะครับ ผมก็แค่บอกว่าไม่มีตังค์ครับ ถ้ามีตังค์ก็ซื้อไปแล้วครับ แค่นั้นแหละ คอมไหวครับ ทุกอย่างพร้อมยกเว้นตังค์นะครับผม ถ้าอยากให้มีก็ช่วยกันดูๆหน่อยนะครับ คลิปใน YouTube แล้วก็กดติดตามนู่นนั่นนู่นนี่นะครับ มันจะได้มีตังค์นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าเจอใหม่นะครับผม